สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดู เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังให้คุณฟังสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังการสปอย ก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับ ผมจ๊ะนะครับ จากช่องเล่าหนังสตูดิโอ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง หนังมีชื่อเรื่องว่า The Night Clerk ออกฉายในปี สองพันยี่สิบ เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่แอบไปติดกล้องวงจรปิดไว้ในห้องพักของโรงแรม แล้วขณะที่เขาแอบดูแขกผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในห้อง เขาก็เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังโดนทำร้ายและเสียชีวิตในเวลาต่อมา เขารีบไปเอากล้องวงจรปิดออกจากห้องพักก่อนที่ตำรวจจะมาถึงที่เกิดเหตุ แต่ว่าเขาดันทำ memory ของกล้องตกไว้ที่พื้นนี้บาร์ก็บอกไปว่าเขามีความสนใจเกี่ยวกับเลือดมาก ยิ่งเขาพูดมากขึ้นเท่าไหร่ ในสายตาของพวกตำรวจก็มองว่าเขาเป็นผู้ร้ายมากขึ้นเท่านั้น แล้วตำรวจก็ได้เดินทางมาหาเฟดดี้สามีของคาเรน คาเรนจะพกปืนติดตัวไปด้วยตลอดอยู่กับการดูข้อมูลเกี่ยวกับโรค Asperger Syndrome เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับบาร์โดยตรงทางด้านบาร์เขาก็กำลังดูภาพจากกล้องวงจรปิดย้อนหลังในคืนที่คาเรนเสียชีวิต เขาดูมันตั้งแต่ต้นจนจบว่าเธอถูกทำลายแล้วก็ถูกฆ่าตายยังไง แต่มีจุดที่ทำให้เขาสนใจมากนั่นก็คือ ในขณะที่คาเรนถูกบีบคอ เขาเห็นว่าคนร้ายมีรอยสักรูปนกอยู่ที่แขน แต่เขาก็เห็นเพียงแค่ครึ่งตัวเท่านั้น วันต่อมาเบนสันบนตักของเธอ เธอก็เล่าให้เขาฟังว่า เธอคบกับผู้ชายอยู่คนหนึ่ง แต่ว่าเขาได้หนีเธอไปแต่งงานแล้ว เธอเล่าเรื่องระหว่างเธอกับเขาให้บาสฟัง พอฟังจบบาสก็บอกกับเธอว่าเขาสามารถดูแลเธอได้ แล้วแอนเดียก็ได้ขอตัวไปนอนก่อน วันรุ่งขึ้น บาสไปซื้อเสื้อผ้าตัดผมจัดทรงมาอย่างดี เขาต้องการจะมาหาแอนเดีย แต่พอเขาต่อสายไปหาเธอ พอมองเข้าไปในห้องของเธอก็เห็นว่า เธอกำลังอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายที่มีรอยสักรูปนกอยู่ที่แขน แถมกำลังนัวเนียกันอยู่ด้วย บาสต้องเก็บความรู้สึกเสียใจนี้เอาไว้ แล้วพอกลับมาที่บ้าน บาสก็เห็นรถตำรวจจอดอยู่ที่บ้านเขา ในบ้านห้ามไว้ได้เพราะตำรวจมีหมายค้นมาด้วย ตำรวจเค้นถามบาสถึงไฟล์ข้อมูลในคอมพิวเตอร์ก็พบว่าไฟล์ข้อมูลมันถูกลบไปก่อนแล้ว ตำรวจบอกเขาว่าภายในห้องพักของคาเรนยังมีรอยนิ้วมือของบาสเต็มไปหมด หลังจากที่ตำรวจออกไปแล้ว เธอพูดกับลูกชายมากมาย แม่ไม่เคยว่าเขาเลยสักครั้ง เพราะเธอเข้าใจลูกทุกอย่าง จนในที่สุดบาสก็ยอมมากินข้าวร่วมโต๊ะเดียวกันกับแม่ แล้วในคืนนั้นแอนเดียเธอกำลังคุยอะไรบางอย่างอยู่กับเฟดดี้สามีของคาเรนภายในรถคันหนึ่ง และในตอนเช้าแอนเดียก็ขับรถมาหาบาสถึงที่บ้าน แม่ของบาสกำลังจัดสวนอยู่ที่หน้าบ้านแล้วก็มาเจอกับเธอเข้า แม่แปลกใจที่เห็นว่าลูกชายของเธอมีเพื่อนมาหาถึงบ้าน แต่แม่ก็บอกกับแอนเดียไปว่าบาสอะลาออกจากงานแล้ว แม่ไม่ได้ให้เธอเข้ามาในบ้านนะครับ แต่ว่าเรียกบาสให้ลงมาคุยกับเธอผ่านทางประตูรั้วบ้านแทน แอนเดียก็เลยบอกกับเขาว่าเธอคิดถึงเขาเพราะบาร์สใช้ปืนยิงที่จอมอนิเตอร์ และตำรวจก็ได้เจอกับจดหมายฉบับหนึ่งที่บาร์สเขียนเอาไว้ พร้อมกับหลักฐานเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดในวันที่คาเรนถูกฆ่าตายทำให้พวกตำรวจรู้แล้วว่าเฟดดี้สามีของคาเรนนั่นเองที่เป็นคนฆ่าเธอ ทางด้านแอนเดียกับเฟดดี้พวกเขาขับรถออกมาได้ไม่ไกล ก็มีรถตำรวจตามหลังมาจับพวกเขาไป ส่วนบาร์สก็เดินพูดอยู่คนเดียวอย่างสบายใจในห้างสรรพสินค้ากล้องวงจรปิดซ่อนอยู่ในห้องพักในคืนที่คาเรนถูกฆ่า เธอกลัวว่าพวกตำรวจจะเห็นว่าใครเป็นคนฆ่าคาเรน ก็เลยไปหลอกเอาไฟล์จากกล้องวงจรปิดมาจากบาร์สโดยทำให้บาร์สหลงรักหัวปักหัวปั๊มแต่พอบาร์สมารู้ว่าเธอหลอกเขา แล้วก็ยังมาขโมยกล้องแล้วก็ไฟล์ของเขาไปอีก บาร์สก็เลยมอบหลักฐานทั้งหมดให้กับทางตำรวจไป แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดหก คะแนน และก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมก็อยากขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่ได้สมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องไว้ชมคลิปวิดีโอก่อนที่ผมจะทำการเผยแพร่ได้นะครับ และช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนักนะครับ ขอให้เพื่อนๆดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์